YouTube Chaiwat Poothong นะครับ เป็นช่องทั่วไปแล้วก็เป็นช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ดูวิถีชีวิตในชุมชนนะครับ สวัสดีครับจารีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ ได้มีโอกาสมาชมในสถานที่เนาะ
ครับ
ทำอะไรบ้างครับตรงนี้
ตอนนี้ก็ เราทำสวนผสม นะครับไร่นาสวนผสมเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกผลไม้ ในพื้นที่ประมาณ4 ไร่
4 ไร่นะ
ครับ
4 ไร่เนี่ยเราจัดสรรคือมีทั้งเลี้ยงปลาปลูก พืชหลัก
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ครับวันนี้เราอยู่กันที่
บ้านโพเย็นครับ
บ้านโพเย็นนะครับ
บ้านสร้างครับ
ขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเห็นกำลัง
ให้อาหารปลาครับ
นึกว่าไปนั่งทำมิวสิก
ให้อาหารปลาครับ
ปลานี่มีปลาอะไรบ้างครับ
เป็นปลารวมครับมีปลาสลิดปลาดุกปลานิล ปลาช่อนปลายี่สกรวมในบ่อเดียว
นะครับไม่อาจจะเป็นมุมแคบๆเดี๋ยวเรามองมุมไกลๆครับนู่นนะครับไปจนเกือบสุด สายตานะครับ บ่อนี้เนี่ยมีปลาสัก
ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 5 ถึง 6 ตันครับ
5-6 ตันนะครับ ครับ
ตอนนี้ขนาดเขาก็อยู่ประมาณ4 ตัวโล
ครับ4 ตัวโลนะครับ
เลี้ยงไว้ บริโภคอะครับเหลือแค่ขาย
ไหนลองเรียกปลาสิครับนอกจากให้อาหารแล้วเนี่ยอาหารอะไรครับนี่
อาหารนี้ก็ ลำครับแล้วก็ใช้ฟางข้าวแห้ง ที่ชาวนาเผาทิ้ง
เรียกปลา
พอเราให้อาหารเขาเคยครับเราเคาะเขาก็จะมา
ตกลงว่าปลาแสนรู้แล้วว่าเราเนี่ยฝึกเขาไว้ดีครับ
ก็ ค่อยๆฝึกไปครับ ทีละหน่อยวันละนิด เราก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้เยอะอยู่เรื่อง ค่าอาหาร นะครับ อยากกินปลาเราก็เอาเบ็ดตกตัวหนึ่งสองตัวก็โอแล้วครับ
อันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่เม็ดๆแต่ว่าเป็น
เป็นลำครับลำข้าว
ครับครับ
เป็นลำข้าว โลนึงก็อยู่ประมาณ10 บาท
ครับก็อีกเป็นหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับท่านที่คิดว่านอกจากอาหารปลาหลักๆแล้วขี้ไก่แล้วหรือว่า
ฟาง
ฟางแล้วนะครับ
ครับ
ก็ยังมี
มีผลไม้เสริม
ลำมีผลไม้ด้วย
ครับ
ปลาขาดวิตามินเหรอครับ
ไม่ครับ
อ๋อ
เราปลูกมะละกอไว้ขอบบ่อ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราลูกไม่สวยเราขายแม่ค้าไม่ต้องการ พอมันสุกเราก็เก็บโยนให้ปลากิน นะ ก็เหมือนว่าไปเพิ่มวิตามินให้เขาเขาก็อ้วน
ครับครับ
ด้านนี้ครับจะเป็นมะละกอพริกเป็นพืชล้มลุกครับ ส่วนโซนด้านขวาจะเป็นพืชยืนต้นมะพร้าวมะกรูด ที่เราเริ่มทำมะกรูด ด้วยครับ นะก็มีมะม่วงแซม ประละประลาย นะ
บ่อด้านนี้เนี่ยเลี้ยงปลาเป็นหลักเนาะ
ครับ
แล้วบ่อด้านนี้มีอะไรครับมีปลาแล้วก็
บ่อ มีปลานะครับแต่เป็นปลาที่เขาไม่กินพืช แล้วเราก็จะมีบัวเป็นหลัก บัวนี่ก็ไม่ใช่บัวเกษตรนะครับเป็นบัวที่ขึ้นตามท้องนาเรา แต่สมัยเนี้ยชาวนาส่วนใหญ่จะฉีดยาให้มันตาย มันก็เลยหากินยาก ผมก็เลยทดลองเอามาปลูกในบ่อ มันก็เลยเป็นรายได้เสริม รายวัน นะครับ
บัวก็กินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับบัวเนี่ยสามารถแกงส้มได้ผัดได้ยำได้นะครับ
มีชื่อหลักๆไหมบัวอะไร
โบราณเขาเรียกมันว่า บัวเผื่อน
บัวเผื่อนนะ
ครับแต่มาตอนเนี้ยรุ่นหลังก็จะเห็นดอกมันสีขาวๆแล้วสายเขาเนี่ยจะขาว เขาก็เลยเรียกเป็นบัวขาว
ครับ
นะครับ
เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยรับประทานนะครับอร่อยครับอร่อยครับผมก็เคยรับประทานอร่อยมากครับ
ครับ อันนี้ก็สายละ1 บาท ความยาวก็อยู่ที่ประมาณสัก เมตร20
ครับ
ต่อหนึ่งสาย
เรียกว่าสามารถมีสายบัวไว้รับประทานทุกวันเลย
ทุกวัน
แบ่งปันด้วยแล้วเราขายด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็10 บาท
ครับ
เอาไปผัด นะครับ5 คนทานไม่หมดครับต่อหนึ่งมื้อ คุณอาจจะใส่กุ้งหน่อยหมูหน่อย แต่บัวข้อดีของบัวนะครับ ที่นี่เราจะไม่เน้นสารเคมี นะครับบัวจะไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ต้องใส่ปุ๋ย นะครับ เราก็ใช้พวกขี้ไก่ตากแห้ง เป็นอาหารปลาด้วยนะครับ แล้วน้ำเขาเขียวบัวเขาก็งามครับ มันจะได้ประโยชน์รวมกันครับผม
ครับ
นะฮะ เข้าสวนมาตอนนี้ก็เป็นมะละกอนะครับ นะสวนเป็นสวนมะละกอที่เราปลูกไว้ นะแล้วก็จะมีพริกสลับ ก็เรารดน้ำครั้งเดียว เราก็รดของเราได้ครบหมด แต่ตอนนี้หญ้าจะค่อนข้างรกหน่อยนะครับเพราะว่า เวลาตัดยังน้อย <laughs> นะครับ ก็มีมา
จริงจริงจริงๆแล้วใช้เป็นพืชคลุมดินด้วยนะครับเพื่อรักษาความชื้นของหน้าดินนะ
ใช่ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น
หญ้าก็มีประโยชน์อยู่ พริก
ก็กำลังเริ่มออกดอกสวยครับ นะอีกน่าไม่น่าเกิน10 วันก็จะเริ่มเก็บเกี่ยว นะส่วนอันนี้คือแตงกวา นะครับ ก็เอาไว้คลุมหน้าดินด้วยตอนนี้เริ่มติดลูกแล้วครับ นะ
ครับนี่
ตอนนี้เก็บทุกวันครับ เมื่อเช้าก็เพิ่งเก็บนะครับ ตอนนี้ติดลูกครับ
ครับ
แตงกวาเราก็
ชัดเจนนะครับเรามาดูของจริงเลยนะครับ
ครับแตงกวาเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำค้างครับ ให้เขาขึ้นอยู่กับหญ้า เขาก็จะเลื้อยไปตามหญ้าครับ นะ เดี๋ยวเชิญมาดูพริกตรงนี้ครับเนี่ย นี่คือแตงกวานะครับ ติดเครื่องรดน้ำ วิธีรดน้ำก็ไม่ยากครับ
นี่ครับเรามาดู
นี่ครับ
ทำยังไงครับ
ก็เราก็เอามาจากเครื่องตัดหญ้าเนี่ยครับ แล้วก็ซื้อ ข้อต่อมาใส่ นะครับเขาก็จะประหยัดครับนะเวลาเรารดน้ำครับ เรารดน้ำครั้งเดียว เราก็ได้ผักทั้งครบสวนเลยครับผม น้ำมัน1 ลิตร ใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 4-5 วัน
ลิตรหนึ่งใช้ได้5 วัน
ครับ
โอ้
เพราะว่าเราไม่ได้ลดเยอะเพราะว่ามันจะมีฟางคลุมหน้าดินอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะ
ครับ
ความชื้นของเขา
น่าสนใจนะครับท่านผู้ใดสนใจก็เอาแนวคิดนี้ไปใช้ได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ
ไม่กระสงวน
<laughs>
นะครับโอเค นี่ครับ มะละกอที่เราเพาะพันธุ์เอง นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับเพราะว่าเขาดกมากแต่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ย เราก็ใช้ขี้ไก่ที่เป็นอาหารปลานะครับเอามาตากแห้งแล้วใส่
และที่สำคัญเนี่ยใช้ สารเคมีอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ใช้นะ
ที่นี่จะไม่ฉีดยา
ปลอดสารเคมีนะ
เพราะรับประกันครับที่นี่ปลอดสารเคมี 100% ครับ
ปลอดสารพิษแน่นอนนะ
ครับ
ครับ
เพราะเราเน้นไว้ทานเองด้วย
ครับก็ท่านผู้ชมสบายใจได้นะครับถ้ามาที่สวนนี้นะครับไร่นาสวนผสมตรงนี้รับประกันว่าปลอดสารพิษนะครับจ่าหรีดรับประกันนะครับ
รับประกันครับ เนี่ย นะครับ มันมีหนอนนะครับ แต่ว่าเขาจะมีนก เขาจะไล่กินหนอนเขาเองครับ เราใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ นะครับ
ก็เป็นสมดุลธรรมชาติอีกแบบนะครับ
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องใช้อาฆ่าแมลงหรือสารเคมีในการที่กำจัดพวกแมลงนะ
นี่ครับ หอมจินดาครับ
พริกจินดานะครับ
ครับ เขาดกมากครับ
ดกครับดกกำลังโตเลยนะครับ
ดกจนต้นล้มครับ <laughs> บางต้นถึงก็ล้มเลยครับ
<laughs> นะครับดูไปครับสุดสายตาเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าระหว่างทางเดินเนี่ยมีทั้งมะละกอแล้วก็แซมด้วย พริกนะครับ
นี่ แตงกวาแฟงครับ
แตงกวาด้วยแฟงด้วย
ครับ แล้วก็จะมี
อันนี้หญ้าไม่ได้ปลูกเนาะขึ้นเอง
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
<laughs> ครับ
ไม่ครับ ต้นเตี้ยครับ
จะเห็นได้ว่าต้นหญ้าเนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี
ครับ
กำจัดนะครับฆ่าหญ้าแต่ว่าหญ้าเนี่ยก็ยังคงสภาพอยู่ มัน ขึ้นมาสูงๆมากๆแล้วก็ใช้ตัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พอเราตัดเราก็ตากเข้าไว้บนคันให้มันแห้งนะครับแล้วก็ไปกบโคนต้นไม้เขาก็จะมาเป็นปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง นะครับ ส่วนโซนฝั่งฟากนู้นนะครับ ที่เห็นไกลๆต้นเป็นพุ่มนะครับอันนั้นคือมะกรูด นะครับ
อ๋อครับมะกรูดนะครับ
ครับ
ต้น
มะกรูดข่ากล้วยจะอยู่อีกโซนหนึ่งครับผม
อันนี้ที่พูดในของคนอื่นหรือของเราครับ
ของผมเองครับในพื้นที่ที่ เรามีจำกัด
ของจารีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าของเพื่อนบ้านไม่ใช่นะครับรับประกันว่าปลูกเองกับมือนะ
ไม่ใช่ครับ ปลูกเองกับมือครับ
ดู แลเองด้วยนะ
ครับ
ครับ
ถ้าไปชมใกล้ๆพวงหนึ่งก็น่าจะมีประมาณสักเกือบ20 ลูก นะครับ
ครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศใน ไร่นาสวนผสมของจ่าหรีดนะครับ ไม่ว่าท่าน หิวนะครับ อยากรับประทานอาหาร มะละกอมีให้นะครับส้มต
มีครับ <laughs> ส้มตำ
<laughs> ำพร้อมนะครับพริก
มะละ
ในการประกอบอาหารได้หมดเลยนะครับส่งด้วยนะ
ครับ มะละกอสุกก็อย่างพวกฮอลแลนด์นะครับ กินสุกเราก็มีแซม นะครับ พอดีเผอิญว่าวันนี้ตอนเช้าเก็บไปเรียบร้อยแล้วแตงกวา
ครับครับ
กำลังเดินมองหาว่ามีหลงหรือเปล่า
เมื่อวานเห็นอยู่นะครับเมื่อวานผมเห็นอยู่นะครับแล้วได้ลองรับประทานแล้วอร่อยครับอร่อยจริงๆเมื่อวานนี้มีโอกาสได้ทดลองทาน
ครับ
แตงกวาสวนนี้แล้วนะครับ ขอบอกเลยว่ากรอบอร่อย นะครับ
แต่ลูกผิวจะไม่สวยเหมือนแตงที่เขาใส่ปุ๋ย
ครับ
นะครับอันนี้เราทำแบบธรรมชาติให้เขาไปเรื่อยๆความสูงของต้น
ครับ
ความดกของเขาที่มาจากขี้ไก่
ครับ
นะครับ มันมาเพิ่มคุณค่าได้ครับผม เดี๋ยวเราพาไปชมมะกรูด เราออกนู้นนะครับ